สวัสดีครับ อยู่กับฟาร์มก้าวมารวยผมน้องอาร์ตี้เช่นเคยนะครับผม วันนี้ได้มาถ่ายวัวนอกพื้นที่นะครับ ของคุณแม่ยังครับ แม่ร่องนะครับนี่ครับ แม่มันกัดว่าได้งามเอียงเลยครับ เบิ่งครับ มันก็แต่ว่าทรงลูกนี่เอ้ยไม่ต้องพูดถึงมันบ่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่นะครับ ลูกเขาสีแดงเป็นตะนายครับ เบิ่งต่างข้อเขาครับ นี่ครับ เบิ้งเขาครับ นี่ครับเขามัน อันนี้เป็นหัวโล้นในการทำเขานะครับ อ่าพ่อผมมาเฮ็ดให้นะครับ นี่นะครับ หัวโล้นในการทำเขานะครับ สองคู่นี้เท่าไรนี่ครับ เขานี่เฮ็ดเท่าไรนี่ครับ เขานี่เฮ็ดห้าร้อยนะครับ เบิ้งครับ เขาเฮ็ดห้าร้อยเบิ้งหนังเบิ้งเนื้อครับ เบิ้งครับ นี่นะครับผมมาอัปเดตคลิปให้เบิ้งนะครับ ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากน้องอาร์ตี้ด้วยนะครับ